สวัสดีค่ะกระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ อัจฉริยะ แจ้งจับ สอง ดาราดัง เอี่ยวเว็บสีเทาพันล้าน อัจฉริยะ แจ้งจับ สอง ดาราดัง เอี่ยวเว็บสีเทาพันล้าน ดาราชายอายุ สี่สิบ ปี มีครอบครัวแล้ว ส่วนดาราหญิงเป็นวัยรุ่นผมสั้น อายุ ยี่สิบ ปี จากกรณีที่กองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนทางเทคโนโลยี นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์เดินทางมามอบเอกสารหลักฐานให้กับพลตำรวจตรีวิวัฒน์คำชำนาญ รองผบช สอท ให้สืบสวนสอบสวนดำเนินคดีกับดาราดังและไฮโซสาวที่เกี่ยวข้องกับเว็บออนไลน์ธุรกิจสีเทา เงินหมุนเวียนกว่า ห้าพัน ล้านบาท ส่วนดาราหญิงเป็นดาราวัยรุ่นผมสั้น อายุประมาณ ยี่สิบ ปี ตอนนี้ทั้งสองคนยังมีผลงานในแวดวงบันเทิงอยู่ ได้ร่วมกันกับไฮโซสาววัยรุ่นที่มีชื่อเล่นเป็นขนม อายุประมาณ ยี่สิบ ปี ร่วมหุ้นกันเปิดเว็บออนไลน์ธุรกิจสีเทา ปัจจุบันมีประมาณเกือบ หนึ่งร้อย เว็บไซต์ รับแทงเว็บผิดกฎหมายทุกประเภท เปิดมานานแล้วตั้งแต่สมัยที่ไฮโซวัยรุ่นยังไม่ร่ำรวย และมีชื่อเสียงเหมือนปัจจุบัน นายอัจฉริยะยังบอกอีกว่าการส่งมอบหลักฐานครั้งนี้ เนื่องจากมีผู้ใหญ่ส่งข้อมูลมาให้ ตนจึงส่งมอบต่อให้ตำรวจไซเบอร์ รับไปสืบสวนขยายผล เพื่อจับกุมผู้กระทำผิด มาดำเนินคดี เนื่องจากดาราและไฮโซ เปิดเว็บออนไลน์ธุรกิจสีเทา มอมเมาประชาชน โดยทั้งสามคนยังไม่เคยมีชื่อปรากฏ เป็นข่าวว่าพัวพันกับกลุ่มเครือข่ายออนไลน์มาก่อน ย้อนกลับไปในอดีต ทั้งดาราและไฮโซ ยังไม่มีฐานะร่ำรวยมาก แต่ตอนนี้กลับมีทรัพย์สินเงินทองมากขึ้น แบบปิดหูปิดตา มีบ้านหรูรถหรู และมีทรัพย์สินกว่า หนึ่งพัน ล้านบาท ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากสยามนิว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ